ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสมัครพารวยวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูวิถีชีวิตของชาวนาที่ทำนาแบบดั้งเดิมก็คือการดำนาด้วยมือนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ชีวิตการทำนาก็คือการใช้หว่าน ไม่มีการแบบดำนาอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะทำให้ดูว่าวิถีชีวิตการทำนานะครับ แบบดำมือนั้นดำยังไงและนี่วันนี้นะครับจะพบกับปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ก็คือพี่เขียดคุณอนุชเขาสนิทนั่นก็คือ วันนี้นะครับจะได้มาทำการทำนาให้ดูครับว่าวันนี้เราจะทำนาแบบไหนวันนี้พี่เขียดครับสวัสดีครับพี่เขียดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่เขียดวันนี้จะทำการสาธิตการทำนา
ใช่
แบบสมัยเก่า
แบบเก่า
แบบเก่านะครับ อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรถามก่อนครับ
นครชัยศรี
นครชัยศรีเป็นข้าวพันธุ์ดั้งเดิม
ใช่ของนครปฐม
ของจังหวัดนครปฐมเลยนะครับ วันนี้นะครับก็คือปลูกที่สวนสำพรานนะครับ ข้าวที่จะทำให้ดูนี่หมายว่าที่กำลังทำอะไรฮะ
อันนี้จะมัดไว้ดู
มัด
เอาใบมัด
ปกติเราจะถอนกล้าใช่ไหมฮะ
ใช่มันทอดก้า
ถอนกล้านะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นมัดใบ
มัดอย่างนี้เลยมัดอย่างนี้เลย
อ่าใช่เนี่ย
ปกติแล้วทุก ส่วนมากก็จะใช้อย่างอีสานใช้ตอก
ตอก
แต่นี่คือภาคกลางตอนใต้
ภาคกลางเพชรของเพชรบุรีอ่ะ
นะฮะไปทางเพชรบุรีนะฮะ
เนี่ย ใช่เนี่ยเห็นไหม
ก็จะใช้แบบนี้เอง
ใช่
เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับดูตรงนี้เลยครับ
มัด
ก็อยากให้พี่เขียดพูดบอกกับ
อันนี้ก็เรียกมัดใบ
ท่านผู้ชมหน่อยคนที่กำลังที่จะสนใจดูวิถีชีวิตอะไรอยากให้พี่เขียดเล่าให้ฟังนิดนึงฮะ
อันนี้มันเป็นเรื่องของวิถีชีวิตของ คนโบราณที่เขาทำนาโดย พึ่งผาและพึ่งผิงใช้หัวใช้ขวายไม่ใช้สารเคมีใช่ไหมแล้วก็ไอเนี้ยมันคือวิถีชีวิตของเกษตรกร ภาคกลางเช่นจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเขาก็จะใช้ ตัวเนี้ยถอนกล้ามาแล้วก็มัดใบไม่ใช้ตอกส่วนใหญ่นะเขาจะใช้ใบมัดแบบนี้นี่คือวิถีชีวิตของคนเพชรบุรีแต่ว่าจังหวัดอื่นก็ใช้ตอกคนเพชรบุรีบางคนเดิมเขาก็ใช้ตอกเหมือนกันแต่คนแต่เก่าก็ยังใช้ใบอยู่ ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหมดแล้ววิถีชีวิตแบบนี้หมดแล้วมันก็จะกลายเป็นหนาวาน หนาดำไม่มี เพราะว่ามันวิถีชีวิตการเปลี่ยนแปลงของคนมันเยอะไง มันก็เลยไม่ใช้พึ่งผาและพึ่งผิงก็ใช้เทคโนโลยีจ้างเขาเกี่ยวจ้างเขาว่าน จ้างเขา อะไรมันทุกอย่างมันไม่ใช้แรงงานเหมือนคนแต่เก่าแล้ว มันก็เลยหมดไปวิถีชีวิตของคนดั้งเดิม ภาพที่ การเอารัดเอาเปรียบ มันก็มีเยอะสมัยก่อนเนี่ย ข้าวเต็มหนาปลาเต็มน้องได้ปลาตวงเราโอ้ยเรียกก็ไปกินที่บ้านหรือว่าแกงก็ไปให้ประมาณนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว มันถูกสังคมมันแย่งชิงกันเดี๋ยวนี้มันไม่พอ
ครับพี่เขียดครับคือแล้วตอนนี้คือแปลงที่กำลังสาธิตการเกี่ยวข้าวดำนานะฮะที่กำลังดำนาเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สวนสามพรานครับ
ส่วนมาดูตรงไหนครับตรงนี้แปลงที่มาดู
มาดู ศูนย์เรียนรู้มีชีวิตที่ตลาดสุขใจ
ตลาดสุขใจ
ใช่
ก็ผู้ชมนะครับที่ชมรายการก็สามารถที่จะมาแวะมาดูแปลงนาข้าวนะครับแปลงนาข้าวนี่ก็คืออีกหนึ่งท่านนะครับ คือ คุณโจ๊กนะคือคุณวิชัย
ต้นเดียว
คุณวิชัยนะครับ
ของต้น
ซึ่งเป็นผู้จัดการตลาดสุขใจนะครับ ก็วันนี้ได้ดูแลในเรื่องของตลาดสุขใจแล้วก็ทั่วไปนะครับ อันนี้คือดำนานี่ดำจะ กี่ต้นนะฮะยังไงฮะ
อันนี้มันธรรมดาพอดำก็ไม่เกิน3 ต้น
ไม่เกิน3ต้นนะครับ
ถ้าเป็น
ก็
พอปะเนี้ยมันไม่เกิน3 ที่4 ต้น
ทั้งแปลงนี้ที่กำอยู่นี้พอไหมฮะ
ไม่น่าพอ
ไม่น่าพอนะครับ
ประมาณ1,000 ต้น
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ วิถีชีวิตในการทำนานะครับ ก็เป็นการกะประมาณเอาไม่มีการตีเส้นนะฮะเป็นการดำด้วยมือแล้วก็คณะคาดคะเนนะครับ แล้วก็ดำแล้วก็จะถอยหลังไปเรื่อยนี่คือวิถีชีวิตการทำนาแบบดั้งเดิมเลยครับ เขาเรียกว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเลย นี่คือชาวนานะครับแบบ สมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ การดูแบบนี้จะไม่ค่อยมีอีกแล้วนะฮะเพราะว่าเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปนะครับ เราจะมาดูนะครับว่า
ห่างเลย
ข้าวนครชัยศรีเป็นข้าวดั้งเดิมของจังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ที่ สวนสัมพรานริเวอร์ไซด์นะครับ หรือเป็นเรียกว่าอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดศูนย์เรียนรู้มีชีวิตของตลาดสุขใจนะครับ ท่านผู้ชมนะครับจะได้มาดูแปลงนาข้าวตรงนี้นะครับ ทุกๆอาทิตย์นะครับ ที่ตลาดสุขใจเลยนะครับ เราจะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับ ทุกอาทิตย์เลยนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นแปลงข้าวนะครับ เก็บเป็นสายพันธุ์ข้าวนครชัยศรีใช่ไหมครับพี่เขียด
นครชัยศรีนะครับ
นะครับ
นี่ได้เขาให้พันมาประมาณ1,000 เม็ด
ห่างไปว่าเขียด
หางไปดีหางไปได้หางไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพระนั่นมาเอาก็ อันนี้มันเป็นพันดั้งเดิมเขานครปฐม เขาให้มา1,000 เม็ดก็เลยเพาะได้แค่นี้ ทางหน่อยก็ได้
กลัวจะห่างไปนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอโตเนี่ยโอ้โห ข้าวเนี่ยพอออกกอเนี่ย
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือวิถีชีวิตของชาวนาที่ ทำนาเรียกว่าแบบดำนะครับ
ต้นมันเหลืองแล้วเนี่ย
ดูต้นนั่นนั่น ไม่ได้ เดี๋ยวนี้หลงดิน
แหมท่านผู้ชมครับผมเห็นพี่เขียดที่ คุณวิชัยคุณโจ๊กครับทำนาผมก็อยากจะดำด้วยครับ
มาเลยครับ
ท่านผู้ชมอยากจะไปดำด้วยครับท่านผู้ชมครับแม่ขอดำดูซิว่าอยากจะย้อนดูอดีตสมัยก่อนเป็นยังไงครับ
เลยมาเลย
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะมาทำดำนาตรงนี้ครับอันนี้เป็นข้าวพันธุ์นครชัยศรีนะครับ ผมถนัดซ้ายนะท่านผู้ชมครับเราจะใช้ประมาณแค่ระยะแค่นี้นะ
อันนี้เดี๋ยวถอย นี่เดี๋ยวถอยกลับไปนี่
ฮะ
ให้มันเต็มหน้าแค่นี้
เต็มหน้าเลย
ให้ถอยไล่แค่นี้
โอเคครับจะลองดำดูว่าดำแหมนี่ครับ
ห่างห่าง
ห่างเลย
โอ้โหห่างห่างเลยครับ
พันก็พอ
แต่ผมว่าผมข้าวผมจะงามกว่าเพื่อนนะ แต่จริงๆเอากอละต้นก็ยังดีนะ
ห่างเลยเดียว สองต้นก็ได้ สองต้น อ้าวมันไม่ รายวันเลย
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือข้าวพันธุ์ที่ได้ รับมาแล้วก็มีการเพาะขยายพันธุ์ประมาณ
พันธุ์ดั้งเดิมจาก ได้มาจาก
พันเม็ด
กลุ่มข้าวคุณธรรมที่เป็นสิ่งเมล็ดพันธุ์จาก
ได้รับเกียรติจาก
จังหวัดยโสธร
มูลเขาเรียกว่าอะไรฮะ
กลุ่มเครือข่ายข้าวคุณธรรม
กลุ่มเครือข่ายข้าวคุณธรรมนะครับท่านผู้ชมครับที่
จังหวัดยโสธร
แจกพันธุ์ข้าวมาเป็นข้าวพันธุ์นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเลยครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ครับข้าวพันธุ์นี้นะครับ หลายๆคนนะครับไม่ค่อยเขาเรียกว่า ไม่ค่อยรู้เลยว่าสายพันธุ์ข้าวนครชัยศรีนั้นเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้นะครับที่สวนสามพรานนะครับแปลงที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแปลงที่จะเก็บสายพันธุ์ข้าว
นครชัยศรี
นครชัยศรี
แท้
แท้ๆเลยนะครับนี่ครับแท้ๆเลยนะครับเราจะปลูกตรงนี้จนกว่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บเป็นสายพันธุ์นะครับเอาไว้
ขยายพันธุ์ต่อไป
ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเพื่อจะให้เกิด สายพันธุ์ข้าวที่
นครพันธุ์ดั้งเดิม
เป็นของ
เยอะเพิ่มมากขึ้น
จังหวัดนครเป็นของเขาเรียกว่าสายพันธุ์ข้าวนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเลย
เพิ่ มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเพื่อให้รักษาอนุรักษ์ไว้เป็นของ
นครปฐมนครชัยศรี
นครชัยศรีเลยนะครับ
ตามมันจะเป็นคนไม่ดีเลย เข้าเลย แต่มัน ไหนมันก็ได้เนี่ย อย่างน้อยมันเป็นหน้านี่
ไม่พอเลย
หมดเลย
เนี่ย
ไปทำมาแค่นี้
เอาหลุมละต้นขี้เกียจ
มันแค่พันต้นเจ้าไปไหน
เอาหลุมละต้นดีกว่ามั้ง
เพราะเอาดูตกเที่ยวได้เนี่ยเพราะว่าทำอะไรอย่างที่มัน
เพราะว่าดูแล้วลากได้อยู่
ได้ดูได้
ที่ผ่านกอใหญ่กันนั่นแหละ
เดี๋ยวถ้าพอมันออกพอกับนี่ข้าวเนี่ยมองมันอย่างนี้แบบนี้มันจะเป็นแบบนี้แหละ แต่ข้าวเนี่ยไม่ได้ออกพอ เรามองย่ำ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 ตรงไหน เนี่ยดำหน่อยหนึ่งเพราะข้าวมันพันมันพัน พันต้นมันไม่ขึ้นไข่คนที่ต้นมันเป็นพวกว่า พยายามหน้าดูนะ พูดลวงแล้วมันไม่ได้
ต้นมันไม่ค่อยสวย
อย่างนี้นะข้าววะ ข้าวมันเพาะไหนมันไม่ได้เพาะไหนนั่น
ครับท่านผู้ชมนี่ก็ถึงเวลานะครับตอนนี้ก็อากาศจะมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลงาน หลังจากที่เราดำแล้วนะครับเราจะเอาภาพนี้มาให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งครับผม